ตัดไม้ทำที่ตั้งของก่อนนะครับผม ฝนตกโปรยๆ ไปไหนไม่ได้เลย อยู่ป่าก็อย่างนี้แหละ นี่ก็ห้อยของก่อน เอาไว้ห้อย ชามห้อยอะไรนะครับ มีประโยชน์มากเลย เวลาเรากินข้าวกินอะไรเสร็จเราล้างแล้วเราก็คว่ำไว้นะครับ เขาจะไม่อับ เวลาเราใส่เป้จะไม่มีกลิ่นเหม็น เห็นไหมครับเนี่ยหม้อสารพัดประโยชน์ เกาะไว้ ประสบการณ์เท่านั้นนะครับ นี่ก่อไฟ ในที่เปียกชื้นเนี่ย
ต้มน้ำหวาก่อไฟแล้ว
ต้มน้ำกินกาแฟก่อน โอ้ร้อนร้อน เวลาร้อนพวกผมทำไงรู้ไหมครับ เวลาจับหม้อร้อนๆเนี่ยทำไงรู้ไหมครับ ทำให้หายร้อน เอามือจับหูตัวเองนะครับ จะรู้สึกเย็นเลย เพื่อนๆเคยไหมครับ เวลาจับไฟจับอะไรร้อนๆน่ะทำอะไรไม่ถูก เอามือจับหูเลย จะทำให้เย็นเลยนะครับ เนี่ย จับปุ๊บร้อนปั๊บจับหูตัวเองเลย จะหายเลยนะครับ เป็นเคล็ด วันนี้ก็มาหาไม้ใช้สอยในป่าเลยนะครับผม ไม้เล็กๆนี่แหละ เอาไปทำที่ ต้มน้ำร้อนนะครับ ขาเตาสนาม ไม้เล็กๆก็ตัดมาใช้ประโยชน์ได้ เปียกในฝน ตกตลอดทั้งวัน ตัดไม้ทำที่ตั้งของก่อนนะครับผม ฝนตกโปรยๆ ไปไหนไม่ได้เลย อยู่ป่าก็อย่างนี้แหละ นี่ก็ห้อยของก่อน ฝากไว้มีประโยชน์ นี่ครับ เอาไว้ห้อย ชามห้อยอะไรนะครับ มีประโยชน์มากเลย เกาะไว้ เวลาเรากินข้าวกินอะไรเสร็จเราล้างแล้วเราก็คว่ำไว้นะครับ เขาจะไม่อับ เวลาเราใส่เป้จะไม่มีกลิ่นเหม็น เห็นไหมครับเนี่ยหม้อสารพัดประโยชน์ เกาะไว้ ทำครับ อันนี้ก็ไม้ อันนี้ไม้ที่ตัดมานะครับผม ทำครับ ตั้งเตาสนาม เนี่ยแบบเป็นไม้งามนี่แหละ เห็นไหมครับ จะมีง่ามอยู่เนี่ย แล้วก็ อันนี้ก็ไม้คาน นี่ไม้งาม เหลาให้แหลมๆก่อนจะได้ปักดินง่าย ใช้มีดนี่แหละ ใช้มีดต้องชำนาญหน่อยนะครับผมเวลาปักเนี่ย นี่ เหลาให้แหลมเลย เห็นไหมครับ ปักดินไว้ อันหนึ่งแล้ว ฝนมันก็ตกมาเรื่อยๆนะครับ กะไม้เอา เดินนี่เลย มีดต้องคมหน่อยนะครับผม เวลาตัดไม้ตัดอะไรจะตัดง่าย เห็นไหมครับ เอาให้แหลมคมเลยเวลาปักดินเนี่ยไม่ต้องใช้แรงเยอะ นี่นะครับ ปักเนี่ย ไว้ตั้งหม้อสนาม เดี๋ยวผมจะ ทำขาตั้งเตาสนามก่อน เอาเลยนะ โอเค ก่อไฟสักหน่อย ก่อตรงนี้นี่แหละ ตรงนี้ก็ ปักตรงนี้หน่อย ตกจริงๆครับ ฝนเลย ก่อฟืนก่อน ง่ายๆเลย ฟืนก็เปียกนะครับ เก็บมาก็ เวลาฝนตกเนี่ย ฟืนแห้งไม่มีนะครับมีแต่ฟืนเปียกแต่เราก็ต้องก่อให้ติดนะครับ เห็นไหม ต้มน้ำกินกาแฟน้ำร้อน จำเป็นมากเลยบางทีเพื่อนๆนะกินมาม่ากินอะไรกัน แต่อย่างน้อยก็ต้องก่อไฟให้ติดก่อน ทำให้เราอุ่นด้วย ไม้เล็กๆนี่ก็สำคัญเพราะว่าเขาจะเป็นเชื้อ ทำให้ตัวใหญ่ติดนะครับ ถ้าตัวเล็กติดฟืนตัวเล็กท่อน ฟืนท่อนเล็กๆติดเนี่ย ท่อนใหญ่ก็จะติดตามนะครับก็เป็นตัวนำไฟ ก่อไฟกันนะครับผม พื้นที่นี้ไว้ ก่อง่ายๆนี่แหละ วันนี้ก็ใช้ ยางนะครับจุดเอา ยาง ใช้ยางรถนะครับที่เราตัดไว้นี่แหละถ้าไม่มีปาล์มปกติจะใช้เป็นลูกปาล์มแห้ง แต่ว่าลูกปาล์มแห้งหมดก็เลยใช้ยางรถนะครับ ผมก็ตัดเก็บไว้ในเป้ตลอดเอาไว้ใช้ก่อไฟนี่แหละเวลาอยู่ในป่า นี่นะครับ ฝนตกก็จะก่อค่อนข้างยากหน่อยแต่ก็ต้องใช้ฝีมือนะครับ เดี๋ยวก็ติด ครับเดี๋ยวก็ติดนะครับนี่ ติดไป ฟืนก็ ดึงเอารอบๆที่เราอยู่นี่แหละ ง่ายดี นี่ ใส่ลงไปเดี๋ยวติดเอง นี่แหละ บริเวณที่เราอยู่นี่แหละ นี่ครับติดช้าหน่อยแต่ก็ติดนะครับ ควันเริ่มขึ้นแล้วเพราะว่าฟืนเปียก นี่ครับขึ้นแล้ว เห็นควันอย่างนี้ไม่ต้องเป่านะครับเดี๋ยวเขาติดเองเพราะว่าเขาติดอยู่ข้างในแล้ว พอควันขาวๆเริ่มหมด เปลวไฟก็จะค่อย พุ่งขึ้นนะครับ นี่ติดแล้วเริ่มติดแล้ว รอแป๊บหนึ่ง ต้มน้ำร้อนกิน กาแฟกินอะไรกัน ติดแล้วครับเพื่อนๆ ประสบการณ์เท่านั้นนะครับนี่ก่อไฟ ในที่เปียกชื้นเนี่ย
ต้มน้ำหวาก่อไฟแล้ว
ต้มน้ำกินกาแฟก่อน ต้มน้ำร้อนก่อนนะครับผม หม้อสนาม ควันหน่อย เพราะว่าฟืนเปียก ตั้งไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ร้อนนะครับ ตั้งไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวไปตักข้าวกินก่อนนะครับผม นี่ ตามก็แขวนไว้อย่างนี้ไปตักข้าวกินก่อนครับผม นี่แหละที่ใส่ข้าวกิน ใช้สะดวกครับ
ก็ประมาณเพื่อ10 นาที
กินข้าวเพื่อนๆ บรรยากาศในป่าอย่างนี้ฝนตกไปไหนไม่ได้ วันนี้ก็ฝนก็น่าจะไปโปรยทั้งวันนะครับ พายุเข้า ปกติก็เข้าหน้าแล้งแล้วนะครับนี่แต่ว่าพายุมาเข้าอีก ก็ปกติของที่นี่ กินข้าวอยู่กำลังจะกินในท่ากันอีกแล้วครับนี่ เวลาฝนตกมาเยอะเขาออกมาจากดินนะครับก็ชื้นเนี่ยเห็นไหมครับ
ไม่ใช่ส่งข้าวให้เราคนๆนี่เนี่ย
กินข้าวก็ยัง กัดอยู่เลยนะครับนี่ เอาลอยไป กินข้าวก่อน วันนี้ก็แยกย้ายกันกินข้าวนะครับเพื่อนต่างคนต่างตักกินกันก็ตักกิน เต็นท์ใครเต็นท์มันนะครับ นั่งคนละเต็นท์กัน แกงจืดไก่บดใส่กระหล่ำครับ โอเคอร่อย กระลอนน้ำนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับอยู่ป่าเนี่ย ต้องมีกันทุกคน กินข้าวอิ่มแล้วนะครับผม ล้างจานก็ล้างง่ายๆนี่แหละ เพื่อนเห็นไหมครับนี่น้ำที่ขังอยู่กับเต็นท์นะครับมีประโยชน์มากเลย เห็นไหมครับเนี่ยร่องเต็นท์จะทำน้ำขังไว้เอาไว้ล้างจานนะครับล้างถ้วย เวลาเรากินข้าว เห็นไหมครับ ล้างถ้วยล้างชามได้ เอา แล้วก็ใช้น้ำสะอาดล้างอีกทีนึง ล้างง่ายๆนี่แหละอยู่ในป่า ล้างก่อนนะครับผม
ไม่เชิญดีเชิญไหม
กินข้าวอิ่มแล้วก็ คว่ำจานไว้นะครับ เวลาใช้ต่อไป
มีอะไร
คว่ำไว้แห้งก่อน
ไม่เลยแม่
เวลาเราหยิบใช้ต่อไปจะได้สะดวก ห้อยไว้ กินข้าวเสร็จก็กินน้ำร้อนนี่แหละแค่เจ็บคอ ว่ากลางคืนน่ะอากาศเย็น โอ้ร้อนร้อน เวลาร้อนพวกผมทำไงรู้ไหมครับ เวลาจับหม้อร้อนๆเนี่ยทำไงรู้ไหมครับ ทำให้หายร้อนเอามือจับหูตัวเองนะครับ จะรู้สึกเย็นเลย เพื่อนๆเคยไหมครับ เวลาจับไฟจับอะไรร้อนๆน่ะทำอะไรไม่ถูกเอามือจับหูเลยจะทำให้เย็นเลยนะครับเนี่ย จับปุ๊บร้อนปั๊บจับหูตัวเองเลย จะหายเลยนะครับ เป็นเคล็ด เอาใบไม้หน่อยจับ นะครับ น้ำร้อน ร้อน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  เย็นแล้ว จับหู เสร็จแล้วก็ต้มไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวเพื่อนอะไรมาก็จะได้ มากินกาแฟกินมาม่ากันนะครับ แล้วก็ใส่ไฟไว้อย่างนี้แหละ อุ่นน้ำร้อนไว้ ทานข้าวอิ่มแล้วก็ขอพักผ่อนสักแป๊บนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ พักผ่อนก่อน ขอนอนพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่ง นี่แหละครับอยู่ง่ายผมก็อย่างนี้แหละ